ตัวนี้สามารถใช้โทรศัพท์นะครับกดสตาร์ทเครื่องนอกรถแบบนี้ได้เลยครับ งานติดตั้งระบบ Push Start นะครับ ตัวนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น LDA ครับ เปลี่ยนจากไขกุญแจให้เป็นระบบ Push Start นะ ในส่วนของรูกุญแจตรงนี้ครับ เดิมทีมากับรถนะครับ ตรงนี้จะมีรูสำหรับไขกุญแจ ตรงนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นรุ่นไม่มีรูกุญแจแล้วนะครับ ก็จะใส่ตัว Push Start ไว้ด้านซ้าย รูกุญแจตรงนี้ก็จะปิดไม่มีรูให้ไขแล้วนะครับ ตัวปุ่ม Push Start เราจะติดตั้งอยู่ด้านซ้ายของพวงมาลัยเลย คอนโซลตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ2ชิ้นเลยก็จะมีคอพวงมาลัยแล้วก็สำหรับติดตั้งปุ่ม Push Start นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ ตัวนี้สามารถใช้โทรศัพท์นะครับ กดสตาร์ทเครื่องนอกรถแบบนี้ได้เลยครับ ตัวโทรศัพท์นะครับ สามารถใช้กดสตาร์ทเครื่องได้ ใช้กดดับเครื่องได้ ใช้ล็อกรถได้ ใช้คลายล็อกรถได้นะครับ กดจากโทรศัพท์แบบนี้ได้เลยครับผม ในชุดก็จะมีรีโมทแบบนี้ให้ด้วย 2 ตัวนะครับ สามารถใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องก็ได้ ล็อกรถได้คลายล็อกได้ ใช้โทรศัพท์สตาร์ทเครื่องได้ ล็อกได้คลายได้นะครับ ใช้ได้ทั้ง 2 แบบเลย ตัวนี้สตาร์ทเครื่องหรือดับเครื่องต้องเหยียบเบรกทุกครั้งนะครับ เหยียบเบรกกด1ครั้งเป็นการสตาร์ทเครื่องนะ สตาร์ทเครื่องยนต์เหยียบเบรกกด1ครั้ง ดับเครื่องเหยียบเบรกกด1ครั้งครับ เป็นการดับเครื่องนะ สตาร์ทเครื่องหรือดับเครื่องทุกครั้งต้องเหยียบเบรกก่อน ครับ ในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ ลูกค้าลงจากรถไปธุระสามารถใช้รีโมทหรือใช้โทรศัพท์กดล็อกรถไว้ได้ครับ ลงมาจาก รถอย่างนี้ เอารีโมทกดล็อกไว้ครับ หรือใช้โทรศัพท์กดล็อกก็ได้ล็อกเสร็จเดินไปธุระได้เลย นะครับ กลับมาที่รถนะ รถจะสตาร์ทเครื่องรออยู่แบบนี้ จะขึ้นไปขับรถกดรีโมทคลายล็อกหรือกดโทรศัพท์คลายล็อกเลยก็ได้ครับ แบบนี้เลย ขึ้นมาขับรถได้เลย